สวัสดีครับ ผม Matthewpooju นะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ในรายการ unbox นาฬิกาอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับนาฬิกาที่จะมา unbox กันนะครับ ก็คือตัวนี้เลย เป็นตัวที่เห็นเพื่อนๆเรียกร้องกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page หรือว่าใน YouTube ด้วยนะครับ ที่อยากให้ทำคลิปแยกของตัว mazzucato นี้นะครับผม เพราะฉะนั้นแบรนด์ที่เราจะมา unbox วันนี้ก็คือตัว mazzucato Lim ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่านะครับผม ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็นกล่องกระดาษด้านนอกนะครับ จะมีเขียนคำว่า mazzucato นะครับ แล้วก็คำว่า Lim ที่เป็นโมเดลของตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเปิดข้างในดูเลยแพงโอเค นี่นะครับ เปิดมาเราก็จะเจอตัวนี้ อันนี้เป็น อ๋อ warranty card นะครับผม เป็นตัวใบรับประกันของตัวนาฬิกานะครับผม แล้วก็เป็น instruction book นะครับ นี่เลย ก็จะบอกวิธีการใช้งานของตัวนาฬิกาเรือนนี้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ mazzucato นะครับ คล้ายๆกับเราซื้อ iPhone แล้วแบบมีสติกเกอร์ของตัว Apple มาให้นะครับ <laughs> ก็เท่ดีก็แปลกดี โอเค เดี๋ยวมาดูตัวข้างในเลยนะครับผม ส่วนกล่องด้านในนะครับ ก็เป็นกล่อง มันไม่เหมือนเป็นพลาสติกอ่ะ เป็นเหมือนกับว่านุ่มๆอ่ะ เป็นเหมือนซิลิโคนก็ไม่ใช่ เหมือนพลาสติกก็ไม่ใช่ ไม่รู้ว่ามันคือ material อะไรนะครับ แต่ว่าทนทานดีนะครับผม ส่วนตัวกล่องด้านนอกนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับกล่องเครื่องมือนะครับ แล้วก็มีตรงที่เป็นเหมือนกับพลาสติกใส่ตรงนี้ให้เห็นตัวนาฬิกานะครับ นี่เลย โอเค เรามาเปิดดูเลยนะครับผม วิธีการเปิดนะครับก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นสลักตรงนี้นะครับ ให้เปิดตึ้งขึ้นมา แล้วก็เอานี้ออก โอเค ว้าว นี่นะครับ พอเปิดมาปุ๊บก็จะเห็นตัวนาฬิกาอยู่อย่างนี้เลย ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นซิลิโคนนะครับ เป็นตัวนุ่มๆ แล้วก็มีสลักคำว่า mazzucato Lim ตรงนี้ แล้วนาฬิกาก็คือตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนาฬิกากันต่อเลยนะครับผม นาฬิกาเรือนนี้นะครับ คือแบรนด์ mazzucato นะครับ โมเดลก็คือตัว Lim นะครับ Lim นี่คือ inspire ของนาฬิกานะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆกับตัวล้อรถนะครับ ตัวหน้าปัดจะเป็นคล้ายๆกับริมของล้อรถพวกรถสปอร์ต Formula 1 อะไรพวกนี้นะครับผม ส่วนนาฬิกาแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเกิดใหม่ในปี 20th century นี้ก็คือในปี 2000 นี้นะครับผม และคนที่ก่อตั้งนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็คือนายซิโมเน่ mazzucato นะครับก็คือเขาเป็นคนอิตาลีนะครับแบรนด์นี้ก็คือกลายเป็นแบรนด์สัญชาติอิตาลี ส่วนตัวเครื่องแล้วก็ movement ด้านในนะครับเป็น movement ของมิโยต้าก็คือเป็นแบรนด์เป็นบริษัททำ movement นาฬิกาที่ญี่ปุ่นนะครับที่เขาทำตัวนี้ขึ้นมา แต่ตัวนี้นะครับได้ฉายานามว่า never boring นะครับทำไมถึงได้คำว่า never boring ขึ้นมา เพราะว่าเขาทำนาฬิกาเรือนนี้นะครับให้สามารถหมุน dial หรือหมุนตัวหน้าจอของมันนะครับให้เป็น 2 ฝั่ง 2 แบบได้ ก็คือแกะตัวสลักออกอย่างนี้นะครับ แกะสลักออกดึงขึ้นอย่างนี้ แล้วมันจะสามารถเปิดตรงข้างๆออกอย่างนี้ได้นะครับ ชิง อย่างนี้เลย เดี๋ยวผมเอาตัวหมอนนาฬิกาออกก่อนนะ นี่ อย่างนี้เลยครับ เป็นไงครับ ถือว่าเท่นะครับผม เท่มากเลยอะแล้วถ้าเผื่อเราต้องการที่จะหมุนให้มันเป็นในส่วนของ chronograph ก็คือนาฬิกาจับเวลาแล้วก็หมุนมาเป็นฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม โดยการที่จะเอาไอ้ตัวสลักตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วก็เอาตัวสีเหลืองนี้คล้องตรงสลัก แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้เลย ได้มาแล้วเป็นตัวจับเวลาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดของนาฬิกาเรือนนี้กันก่อนเลยนะครับผม นาฬิกาเรือนนี้นะครับ มีหน้าปัดอยู่ที่ 48 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัว lug ถึง lug นะครับ อยู่ที่ 59 มิลลิเมตรนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 160 กรัมนะครับ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้นะครับ กันน้ำอยู่ที่ 5 ATM นะครับ หรือว่าสามารถกันความดันน้ำได้ที่ 50 เมตรนะครับ 50 เมตรนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราเอาไปใส่ดำน้ำลง 50 เมตรนะครับคำว่า 5 ATM นี้หมายความว่าเรื่องของแรงดันน้ำนะครับ เพราะว่าเวลาเราลงน้ำลงทะเลอะไรไปใช่ไหมครับ น้ำไม่ได้อยู่นิ่ง มันจะมีความดันน้ำหรือว่าการเคลื่อนไหวของน้ำนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะกันได้ 5 ATM Activity ที่สามารถทำได้กับ 5 ATM ก็คือสามารถใส่อาบน้ำได้ ใส่ว่ายน้ำได้ ใส่ล้างรถ ใส่ตากฝนอะไรพวกนี้ได้นะครับ หรือว่าล้างมือพวกนี้ได้ แต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าเราใส่ไปดำน้ำนะครับ หมายถึงว่าดำน้ำที่ต้องใช้ถังออกซิเจนอะไรพวกนี้ เพราะว่าถ้าเผื่อต้องดำน้ำงั้นต้องเป็นนาฬิกาสำหรับดำน้ำโดยเฉพาะเองนะครับผม โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของตัวถัดไปนะครับ Complication ของตัวนี้นะครับที่ผมได้บอกไปแล้วก็คือมีตัวบอกเวลาแล้วก็ตัว chronograph chronograph ก็คือตัวนาฬิกาจับเวลานั่นเอง ส่วนตัว strap นะครับเป็นสายยางค่อนข้างดีแข็งแรงมากๆเลย buckle เป็น stainless steel เคสทั้งหมดเป็น stainless steel กระจกเป็น sapphire ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้เขาการันตีแล้ว confirm มานะครับว่าเราสามารถเอานาฬิกาของเราไปขูดหรือไปทุบกับขอบโต๊ะพวกนี้ได้ไม่เป็นรอย แต่ผมก็ไม่กล้าทำนะครับ เพราะว่านาฬิกายืมเพื่อนมา <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวในเรื่องของการบอกเวลาก่อนเลยนะครับ ในหน้าปัดของตัวบอกเวลานะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เข็มนะครับ 3 เข็ม เข็มแรกนะครับ ก็คือเข็มบอกวินาที เข็มที่ 2 ก็คือเข็มบอกนาที และเข็มสุดท้ายก็คือเข็มบอกชั่วโมงนะครับ ในตัวนี้นะครับ ตัวเข็มบอกวินาทีก็จะหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้เป็นระบบ auto ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถใส่ทำงานทำ activity ได้เลย ไม่ต้องแบบว่ามานั่งไขลานทุกวันนะครับ เป็นนาฬิกาที่เหมาะการใช้งานทุกๆวัน ส่วนตัวที่เป็นเคสนะครับ เคสของมันนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 9 สีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสแล้วก็ strap แล้วก็ตัวสลักตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเผื่อเราใส่แล้วนะครับผมลองใส่ให้ดู น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 160 กรัมนะครับผม 160 กรัม นาฬิกาตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่เป็นมี muscle คนที่ตัวใหญ่หน่อย หรือว่าคนที่เล่นกล้าม ไม่ว่าจะหรือว่าเป็นคนที่ตัวสูงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัว dial ค่อนข้างใหญ่อย่างนี้เลย เพราะผมเป็นคนตัวเล็กนะครับ เวลาผมใส่ก็อาจจะดูแบบว่าดูใหญ่เกินไป แต่ว่าแล้วทั้งแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมก็เพิ่งได้ตัวนี้ไป เขาก็ตัวพอกับผม แต่พอใส่เราแต่งตัวให้เข้ากับตัวนาฬิกาของเรือนนี้นะครับ ก็ทำให้เหมือนกับว่ามัน match กับตัวนาฬิกาเอง เพราะว่าถ้าเผื่อให้ผมใส่ ผมเป็นคนที่ต้องใส่สูทตลอด แล้วก็ไปทำงานหรือว่าต้องใส่เชิ้ตอะไรพวกนี้มันเป็นแบบแขนยาวแล้วมันก็จะรัดแขนอยู่เงี้ย เสื้อเราก็ทำให้เราดูแขนเล็กไปแล้ว ยิ่งเราใส่นาฬิกาใหญ่ขึ้นไปอีก มันก็จะทำให้เหมือนกับว่าแขนเราเล็กลงไปอีกนะครับสำหรับคนที่ตัวใหญ่หรือว่าคนที่มีข้อแขนที่ใหญ่ หรือว่าแต่งตัวแบบว่าใส่ชุด oversize ฮิปฮอปก็สามารถใส่ได้นะครับผมคนที่ชอบแนวสปอร์ตไลฟ์สไตล์แบบว่าชอบขับรถแต่งรถหรือว่าอยู่ในวงการรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับที่น่าสะสมซื้อเก็บไว้นะครับผมหรือว่าซื้อใส่เป็นใส่ออกไปเที่ยวใส่ไปทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับ ส่วนตัว strap นะครับก็เป็นซิลิโคนอย่างดีเลย ตัวนี้นะครับกระจกเป็น sapphire ด้วย ซึ่งเขาการันตีว่าตัวนี้เอาไปขูดขีดอะไรก็ไม่เป็นรอยนะครับสำหรับตัวกระจก แต่ว่าเราต้องระวังเรื่องของเคสนะครับ เพราะว่าตัวเคสเป็น stainless steel มันก็อาจจะแบบถ้าเกิดไปกระทบอะไรแรงๆอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้ตัวเคสเป็นรอยได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่นาฬิกาเราก็ต้องดูแลรักษานาฬิกาดีๆด้วยนะครับ ไม่ใช่จะว่าใส่แบบลุย adventure เต็มที่อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับราคาก็ไม่แพงเลย ตัวนี้สตาร์ทอยู่ที่ 50,000 กว่าบาท 50,000 60,000 ประมาณนี้โดยประมาณที่ผมจำไม่ผิดนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือ unbox ตัว mazzucato นะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้ผม unbox นาฬิกาอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าบอกผมมาได้นะครับ ผมจะหามารีวิวให้อีก
และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผม Matthewpooju ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ